แปลว่ากำลังรอ
หงานฟัน แปลว่าง่วงนอน ให้เธอ หรือมอบให้เธอ คำว่า ทรง คำนี้ก็จะแปลได้หลายความหมายนะคะ ส่วนในรูปแบบประโยคนี้ก็จะแปลว่าให้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนนำของมาให้เราและพูดว่า ทรงเป๋เหล คือเขามอบสิ่งนั้นให้กับเรา หรือจะพูดว่าเป๋เหล ก็แปลว่าให้คุณเช่นกันค่ะ หลำหลำสิ้น หลำหลำสิ้น คิดดูก่อน คำว่าหลำจะแปลว่าคิด ส่วนคำว่าสิ้นจะแปลว่าก่อนนะคะ จั้นไห่โหซิว จั้นไห่โหซิว ตลกจริงๆ คำว่าจั้นแปลว่าจริงนะคะ ส่วนคำว่าโหซิว แปลว่าตลก
而家出門口，而家出門口 ตอนนี้กำลังออกจากบ้าน 而家แปลว่าตอนนี้นะคะ 出แปลว่าออก 門口จะแปลว่าประตู 等我一陣 等我一陣 รอฉันแป๊บนึง คำว่า 等แปลว่ารอ 一陣จะแปลว่าแป๊บหนึ่งหรือสักครู่นั่นเองค่ะ คำนี้ก็จะพูดได้หลายรูปแบบ พูดสั้นๆว่า ตันจัน ตันยัดจัน หรือตังงอจันก็ได้เช่นกันค่ะ งอเสริงฟ้านโอเค งอเสริงฟ้านโอเค ฉันอยากกลับบ้าน ฟ้านจะแปลว่ากลับนะคะ ส่วนคำว่าโอเคจะแปลว่าบ้าน งอทรงเหลฟ้านโอเค งอทรงเหลฟ้านโอเค ฉันส่งคุณกลับบ้าน หรือฉันไปส่งคุณที่บ้าน ซึ่งส่งจะแปลว่าไปส่งนะคะ งอตาบกันแช่ งอตาบกันแช่ ฉันกำลังนั่งรถอยู่ คำว่าตาบแช่จะแปลว่านั่งรถ 佢識揸車 佢識揸車 เขาขับรถเป็น คำว่า識จะแปลว่า เป็นหรือรู้จักนะคะ ส่วนคำว่าจ้าแช่จะแปลว่าขับรถ 生日快樂 生日快樂 สุขสันต์วันเกิด 生日จะแปลว่าวันเกิด ส่วนคำว่า快樂จะแปลว่าสุขสันต์หรือมีความสุขก็ได้เช่นกันค่ะ 我今年二十歲。我今年二十歲。ปีนี้ฉันอายุยี่สิบปี 今年แปลว่าปีนี้ 二十คือยี่สิบ ส่วนคำว่า歲คืออายุนะคะ 我好開心我好開心ฉันมีความสุขมาก 開心แปลว่ามีความสุข 我打俾你我打俾你ฉันโทรหาคุณ คำว่าตาจะแปลว่าตีนะคะ แต่ว่าถ้าคำว่าตาเป๋แล้วมีกำต่อท้ายคือว่ากำลังโทรหาคนนั้น 冇晒錢冇晒錢เงินหมดแล้ว คำว่า冇晒จะแปลว่าหมดนะคะ หรือจะแปลว่าไม่มีเลย ไม่เหลือเลย ส่วนคำว่าฉินจะแปลว่าเงิน 冇問題冇問題ไม่มีปัญหา 我唔信我唔信ฉันไม่เชื่อ คำว่าซนจะแปลว่าเชื่อนะคะ 你講大話你講大話คุณโกหก คำว่าก๋องแปลว่าพูดนะคะ ตายวาคือโกหก ก๋องตายวาแปลว่าพูดโกหกนะคะ 我哋一齊玩我哋一齊玩พวกเราเล่นด้วยกัน 一齊จะแปลว่าด้วยกันนะคะ ส่วนคำว่าหวานจะแปลว่าเล่น 小心啲小心啲ระวังด้วย ระวังหน่อย คำว่าสิวซ้ำจะแปลว่าระวัง ส่วนคำว่าตี้ก็จะแปลว่าหน่อยนะคะ